ภัสสร3ทำเลรังสิตคลอง3บ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังที่ผสมผสานระหว่างความโมเดิร์นและความอบอุ่นได้อย่างลงตัว เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านกับโทนสีขาวสุดละมุนโรงจอดรถขนาดใหญ่ปูกระเบื้องใหม่หมดทั้งพื้น รองรับได้ทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ก้าวแรกที่เข้ามาในบ้าน คุณจะสัมผัสได้ถึงความโปร่ง โล่ง สบาย ห้องโถงตกแต่งใหม่ด้วยพื้นกระเบื้องเกรดพรีเมียม จากโฮมโปรและบุญถาวร ผนังและฝ้าเพดานเปลี่ยนใหม่หมดพร้อมชุดเฟอร์นิเจอร์แถมไปให้ทั้งหลัง ช่วยสร้างบรรยากาศแบบโรงแรม มีห้องนอนชั้นล่างให้ 1 ห้อง ห้องน้ำใหม่หมดทั้งหลัง ดีไซน์หรูสุขภัณฑ์เลือกใช้เกรดพรีเมียม ส่วนของห้องครัวออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์มินิมอลหรู มาพร้อมเคาน์เตอร์ทำอาหารลงตัวทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ พร้อมพื้นที่เตรียมอาหารและทางเข้าออกหลังบ้าน บริเวณรอบบ้านหลังนี้เดินได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ขึ้นมาด้านบนพบกับห้องนอนใหญ่ที่อบอวลไปด้วยความสงบ พื้นที่กว้างขวาง แสงธรรมชาติเข้าถึง ตกแต่งด้วยโทนอบอุ่น เหมาะกับการพักผ่อนในทุกวัน ห้องนอนทุกห้องถูกปรับโครงสร้างใหม่ เพื่อให้ได้สัดส่วนที่ลงตัว และพื้นที่ใช้สอยที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพ บ้านรีโนเวทใหม่ที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ให้ทุกวันของคุณคือวันพักผ่อนในบ้านที่ดีที่สุด